สวัสดีค่ะ ที่นี่หมู่บ้านกรุงไทยนะคะ อยู่ พื้นที่ใจกลางจังหวัดระยองนะคะ วันนี้จะพามาเยี่ยมชม บ้านเดี่ยวค่ะ ในหมู่บ้านกรุงไทยนะคะ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะคะ มีทั้งทาวน์เฮาส์และก็บ้านเดี่ยวนะคะ หลังสีขาวๆมินิมอลหลังนี้เลยค่ะ ด้านหน้านะคะ อันนี้เราต่อเติมหลังคาแบบเต็มด้านหน้าให้นะคะ แล้วก็ใช้สีเป็นแบบโทนสีขาวเป็นแบบมินิมอลนะคะ ต่อเติมให้เต็มนะคะ หน้าบ้านสูงโปร่งนะคะ แล้วก็ตัวพื้นยกสูงค่ะ ตอนนี้เสียงหลังคาปังๆก็คือช่างอยู่ด้านบนหลังคานะคะ สวัสดีค่ะ ใกล้เสร็จแล้วเนาะ โทนบ้านก็จะเป็น โทนสีขาวนะคะ สามารถจอดรถได้สองคันค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ เราทำระแนงสูงให้เลยนะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัวของลูกค้าค่ะ แล้วก็ปูกระเบื้องนะคะ บริเวณด้านหน้าค่ะ ปูกระเบื้องเต็มให้ค่ะ เนี่ยค่ะทำรั้วสูงนะคะ รั้วระแนงสูงยาวไปถึงด้านหลังบ้านเลยค่ะ
ครับโอ้โดนฝนทุกวันเลยทั้งยอดแล้วหมามืดอีกแล้วน่ะ
ด้านหลังบ้านก็ยังมีพื้นที่ว่างนะคะ ช่างยอดอันนี้เราเราใส่อีกแผ่นนึงไหมคะ หรือใส่แผ่นเดียว เชื้อรา
ใส่แผ่นเดียวเลยครับ
ถ้าอีกแผ่นหนึ่งมันก็จะไม่มีที่ยึดใช่ไหมคะ
อาจจะต่อลงมาอีกใช่ป่ะ
น่าอยากได้อีกสักแผ่นหนึ่ง
ได้อะ
ใส่ไหม
ใส่ไหมอ่ะ
อีกแผ่นหนึ่งไหมคะ มันดูน้อยไป
ถ้าใส่แล้วก็ต่อเหล็กลงมา
อ๋อถ้าต่อเหล็กไม่ไม่ต้องต่อแล้วค่ะช่างยอด ใช้แผ่นเดียวก็ได้ทางนั้น
พออยู่แหละนะ
นะ
พออยู่ครับไม่
เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังก่อนนะคะ บ้านหลังนี้สองห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็มีพื้นที่ห้องครัวนะคะ
ครับ
ต่อเติมเต็ม
ครับ
นี่อันนี้เป็นพื้นที่ครัวด้านหลังนะคะ มีหลังคาให้ด้วยแบบนี้นะคะ หลังคาต่อเชิงชายด้านหลังแบบนี้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะ
อ่ายัง
วาง เครื่องซักผ้าได้ ตากผ้าหลังบ้านได้นะคะ โทนบ้านเป็นโทนสีมินิมอลสีขาวล้วนนะคะ
นะเป็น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 ยอดของภาพเลยครับ
นี่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ฝนมาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ช่างยอดต้องเอาปูนโปะเนาะ อ่า ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่นั่งเล่นด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ อันนี้เป็นตัวบ้านด้านในค่ะ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะคะ ข้างในก็โปร่งค่ะ มุ้งลวดเหล็กดัดครบนะคะ มุ้งลวดนี้สั่งทำใหม่นะคะ ข้างในก็จะเป็นโทนสีขาวเช่นเดียวกันนะคะ นี่เป็นห้องนอน master นะคะ ก็ใส่ที่นอนหกฟุตตู้สามบานสตูแต่งตัวได้เลยค่ะ ห้องนอนใหญ่กว้างขวางนะคะ อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำเราก็เปลี่ยนทุกอย่างให้ใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ สุขภัณฑ์ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ แล้วก็จะเป็นห้องนอนที่สองค่ะ ห้องนอนที่สองฝั่งนี้โอ้หน้าต่าง บานใหญ่เลยนะคะ ได้สองช่องทางเลยค่ะ ห้องใหญ่นะคะ ห้องเนี่ยสามารถใส่ที่นอนหกฟุตตู้สามบานสตูแต่งตัวได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีห้องเนี้ย ซึ่งห้องตรงเนี้ยสามารถทำเป็นห้องนอนที่สามได้นะคะ กันประตูกระจกนะคะ สามารถทำเป็นห้องนอนที่สามได้ นี่ก็เป็นส่วนของห้องครัวค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ ลูกไปโรงเรียนเหรอ
ค่ะ
เขาอยู่โรงเรียนเดียวกันหมดไหมสามคน
อ๋อไม่ค่ะน้องสาวหนูอยู่ปากคลองลูกหนูอยู่เกาะคอย
ปากคลองอยู่ตรงไหน
เทศบาลบ้านปากคลอง
อยู่ตรงไหนนะ
ใกล้ๆปากน้ำอะค่ะ
อืม อันนี้เป็นส่วนของห้องครัวนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวให้เปิดมาด้านข้างก็ มีพื้นที่หลังคาแบบนี้นะคะ ตากผ้าได้ วางเครื่องซักผ้าได้ค่ะ ก็มีประตูเปิดออกไปยังข้างบ้านด้านข้างได้นะคะ เนี่ยค่ะ บ้านเป็นสัดส่วนลงตัวนะคะ กว้างพื้นที่ใช้สอยเยอะ มีพื้นที่นั่งเล่นหน้าบ้านแล้วก็ ทำหลังคาให้เต็มเดินไฟให้เรียบร้อยนะคะ โทนสีเป็นขาวออฟไวท์ ช่างยอดอันนี้คือเหลือเหรอคะเชอร่า
มันแบบผมสั่งไปแค่สี่สิบแผ่นมันมาให้ตั้งแปดสิบอ่ะ
เกิน
ทีเนี้ยมันบอกว่าเอาเอาเอามาคืนก็ได้แล้วก็แลกเอาของไปก็ได้
ค่ะ
ทีเนี้ยผม
คืนก็ได้เนาะเราจะไม่ต้องขน
คืนแล้วก็ขนไปส่งมันเหมือนเดิมเพราะว่าวันนั้นมีของร้านไอเนี่ย
ร้านหง
หงเหรอ
แต่มันบอกอยู่อ้าวผมสั่งแค่สี่สิบแผ่นทำไมไม่ผมเยอะ นับผิดมันบอกมันก็บอกอยู่ว่าถ้าเราจะเอาไปเปลี่ยนเอาเป็นเหล็กหรือว่าเปลี่ยนเอา
ไม่นับผิดแล้วตังค์เขาคิดเราไปแล้วด้วย
อ่าทีเนี้ย
อ่าเราก็ไม่ได้ดูบิล
อ่า
มันมันมันเราเนี่ยก็เหลือแค่นี้มันบอกว่าถ้าถ้าเราเอาตัวนี้ไปมันก็คิดราคาให้เราเดิมแต่ทีนี้เราไปแลกเอาของมาก็ได้หรือว่าจะเอาเงินกลับคืนมาก็ได้ แต่ทีนี้มันผมว่ามันเหลือนิดเดียวเองผมก็จะเอาไว้ไปใช้หลังอื่น
แต่เรา อ๋อจะยอดจะทั้งผลเองใช่ไหม